จบแล้วทีพอดีเลยสี่สิบ
ออกแล้ว
การ์ดแปดสิบสองแปดสิบสามอ่ะใช้เจ็ดสิบห้า ซี พี ยู ห้าสิบเอ็ดใช้สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยเต็มทำอะไร เห็นคิดตัวไม่เต็มเลย
ตัวนี้จะยั่ว ใส่ ใช่ไหม มันหลุด
เอาบอกอ้วนทำอะไร โอ้โหถึงบ้านแล้วเหรอ ถึงบ้านแล้วเหรอ
จะนอนยัง จะนอนยัง ถามว่าจะนอนยังไม่ได้ถามว่าทำอะไรอยู่ โอเค โอเค ได้ ขายดีป่ะนี่วันนี้ ขายหมดหรือเปล่าต้องถามว่าขาย
ไก่หมด หมูหมด
ไปหมดหมด
เนื้อไม่หมด
โอเค
คนออกมาก่อน
เนื้อไม่หมดใช่ปะล่ะ แปลว่าแกจะมีเหลือพรุ่งนี้ กินสปาเกตตี้ปะล่ะ กินสปาเกตตี้ปะล่ะ สปาเกตตี้เนื้อสับพี่โด่งนั่นไง เออเดี๋ยวซื้อเนื้อสับแก เอาเงียบ ขอคำตอบด้วยค่ะ
ก็ได้แล้วแต่
กี่นาทีแล้วนี่
คำตอบ
สอง
แชท
สาม
แชทไปบอกพี่โด่งทีว่าเก็บเนื้อไว้ให้หน่อยแกคิดเท่าไหร่ว่ามาแกคิดเท่าไหร่บอกที
มันอยู่มันมีช่องฟิตอยู่แล้ว
เอาเหรอ จะบอกแกว่าไม่ต้องใส่ช่องฟรีแต่เท่านั้นนะเอาไว้ข้างนอกก็ได้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เอาไง
อ๋อ ใส่กลับ
อืม ไม่รู้โอไหมพรุ่งนี้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวดูอีกที
อืมไม่เป็นไร
อืมพรุ่งนี้วันอะไรนะ
เสาร์
วันเสาร์
เนี่ยถึงตอนปิดป้านู่นเลยทีเดียว
พรุ่งนี้วันเสาร์ เอ้า
โอเค
เออตอนเย็นไอ้นี่นี่หว่าตอนเย็นไปยิงปืนบ้านพี่โอพี่โอดิ
ใช่
เออ เออว่ะไปทำไม่ได้
เดี๋ยวตอน สายๆบ่ายๆ
อืม
ตอนทำนู่นทำนี่เสร็จขออ่านดูแกขึ้นไปก่อน
เอาขับมาเอาแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปตอนเดี๋ยวตอนเย็นไปยิงปืนบ้านพี่โอกัน
อืม
โอเคได้
ถ้าจะเอาเนื้อพี่ส่งก็บอกเดี๋ยวจะเอาเนื้อไป
เอาเนื้อสับกันนะ
อืม
จะไปทำบ้านพี่โอเหรอ บ้าไม่ได้ดิเออไม่เกี่ยวกันอ่ะอ่ะเออเดี๋ยวว่าอีกทีโอเค
อืมอืม
โอเคโอเคโอเคสวัสดี
นะ